สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณฟังทุกท่านเข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตร โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร AM 1386 แห่งนี้ พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมคุณธนวัฒน์บุญนันท์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับและก็สามารถพบกับเราทั้ง2คนนะครับได้เป็นประจำนะครับในทุกเช้าวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปครับสำหรับเรื่องแรกในวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับมุ่งขับเคลื่อนเกษตรกรให้เป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรอย่างครบวงจรครับโดยโครงการขับเคลื่อนสหกรณ์ในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2566 นะครับที่มุ่งเน้นให้สหกรณ์ภาคการเกษตรเป็นผู้ให้บริการแบบครบวงจรทั้งในเรื่องของการผลิตการตลาดการแปรรูปการส่งออกนะครับเพื่อพัฒนาศักยภาพของสหกรณ์ในการบริหารจัดการสินค้าเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นธรรมกับเกษตรกรตลอดจนนำแนวทางตลาดนำนวัตกรรมเสริมซึ่งจะเป็นกลยุทธ์สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับโดยให้เน้นตลาดเป็นตัวกำหนดในการผลิตนะครับและใช้นวัตกรรมมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อยกระดับคุณภาพของผลผลิตเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและที่สำคัญช่วยลดต้นทุนการผลิตด้วยครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ผลักดันให้หน่วยงานในสังกัดใช้สหกรณ์เป็นองค์กรหลักในการขับเคลื่อนงานภาคการเกษตร โดยกำหนดให้สหกรณ์เป็นกลไกหลักในการดำเนินงาน เชื่อมโยงตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ รวมทั้งผลักดันงบประมาณสนับสนุนให้สหกรณ์มีความเข้มแข็ง และสามารถดูแลสมาชิกได้อย่างทั่วถึง ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้กำหนดทิศทางการดำเนินงานทั้งในด้านการยกระดับสหกรณ์ภาคการเกษตรให้เป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรแบบครบวงจร ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การลดต้นทุนและสร้างรายได้ที่มั่นคงแก่สมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรทั่วประเทศค่ะ สำหรับการดำเนินงานในระยะต่อไปจะเน้นการทำงานเชิงรุก การบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน และการนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ เพื่อให้สหกรณ์สามารถยืนหยัดได้ด้วยตนเอง และเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากอย่างแท้จริงค่ะ
และสำหรับข่าวต่อมานะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขยายความร่วมมือการค้ากับประเทศจีนครับเพื่อสร้างโอกาสให้เกษตรกรไทยเชื่อมโยงสู่ตลาดโลกโดยรัฐบาลจีนนะครับได้ให้เกียรติประเทศไทยเข้าร่วมงาน China International Agricultural Trade Fair 2025 หรืองาน CATF ครั้งที่ 22 ครับซึ่งงานนี้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17-19 ตุลาคมที่ผ่านมาณเมืองเทียนจินประเทศจีนครับการจัดงานในครั้งนี้นะครับเป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตครบ 50 ปีระหว่างไทยและจีนซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีดังกล่าวนะครับได้ขยายความครอบคลุมถึงความร่วมมือด้านการเกษตรครับซึ่งจีนนั้นเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของประเทศไทยต่อเนื่องกันมากว่า 12 ปีนะครับโดยในช่วง 8 เดือนที่ผ่านมานะครับการค้าระหว่าง 2 ประเทศมีมูลค่ามากกว่า 6,254 ล้านเหรียญสหรัฐครับและจีนครับยังคงเป็นตลาดหลักของสินค้าเกษตรไทยครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนลำไยมังคุดยางพารามันสำปะหลังหรือข้าวครับ
ประเทศไทยมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้มั่นคงอย่างยั่งยืน โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและพัฒนาเกษตรมาตรฐานสากล ภายใต้วิสัยทัศน์ประเทศไทยศูนย์กลางการเกษตรและอาหารของโลก ผ่านนโยบายหลัก 3 สร้างได้แก่สร้างรายได้ ด้วยการเพิ่มผลิตภาพและรายได้เกษตรกร สร้างตลาดพัฒนาช่องทางจำหน่าย ขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศและสร้างโอกาส เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรเข้าถึงทรัพยากร อีกทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้ขับเคลื่อนตามแนวทาง ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้และโมเดลเศรษฐกิจ BCG เพื่อปรับระบบเกษตรและอาหารสู่ความยั่งยืน เชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างไทยจีน ในด้านโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกส์เศรษฐกิจสีเขียวและเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ
ครับและสำหรับการร่วมงานในครั้งนี้นะครับจะเป็นการช่วยขยายโอกาสทางการค้าการลงทุนสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรไทยนะครับแลกเปลี่ยนความรู้ด้านเทคโนโลยีเกษตรสมัยใหม่และนวัตกรรมทางการแปรรูปเพื่อเป็นการเพิ่มคุณภาพและประสิทธิภาพของสินค้าไทยครับรวมถึงการสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับภูมิภาคนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับจึงได้จัดนิทรรศการไทยพาวิเลียนซึ่งองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.นะครับได้นำผลไม้ไทยคุณภาพข้าวสารให้ผู้บริโภคชาวจีนและชาวต่างชาตินั้นได้ลิ้มลองครับพร้อมกับจัดกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อเป็นการเปิดเวทีให้กับผู้ประกอบการและเกษตรกรไทยได้เจรจาธุรกิจกับผู้ซื้อโดยตรงการเข้าร่วมงานในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการผลักดันสินค้าเกษตรไทยไปสู่ตลาดโลกนะครับเป็นการเน้นย้ำภาพลักษณ์สินค้าเกษตรไทยคุณภาพระดับโลกและเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่คู่ค้าต่างประเทศครับ
นอกจากนี้ยังได้มีการหารือแนวทางส่งเสริมและสนับสนุนสินค้าเกษตรของไทยในตลาดจีน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับกระบวนการควบคุมคุณภาพ และมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตรของไทย โดยเฉพาะทุเรียนซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมสูงในตลาดจีน ทั้งนี้ประเทศไทยให้ความสำคัญในการรักษามาตรฐานการผลิตในระดับสากล และมีความพร้อมในการส่งออกสินค้าเกษตรคุณภาพสูงไปยังตลาดจีนอย่างต่อเนื่อง โดยประเทศจีนได้ให้ความสำคัญเรื่องมาตรฐานและความปลอดภัย เพื่อให้ความมั่นใจว่าสินค้าที่ส่งไปยังผู้บริโภคมีคุณภาพและความปลอดภัย ดังนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เน้นย้ำในเรื่องคุณภาพมาตรฐาน เพื่อกำกับดูแลสินค้าเกษตรเป็นไปตามมาตรฐาน พร้อมสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภค
นอกจากนี้นะครับประเทศจีนยังได้ให้ความสำคัญกับสินค้าเกษตรของไทยนะครับพร้อมกับขยายฐานการตลาดไปยังเมืองรองต่างๆและตัดสินใจนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยโดยเฉพาะทุเรียนครับซึ่งได้มีการพิจารณาต้นทุนและระยะเวลาในการขนส่งเป็นหลักนะครับเนื่องจากต้องส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพดีที่สุดให้ถึงมือผู้บริโภคได้โดยเร็วที่สุดครับพร้อมกับเน้นย้ำความพร้อมของประเทศไทยนะครับในการเป็นซัพพลายเออร์สินค้าเกษตรคุณภาพสูงสู่ตลาดจีนอย่างต่อเนื่องและเป็นการยืนยันว่าสินค้าเกษตรของไทยนั้นจะถูกส่งมอบด้วยมาตรฐานที่เข้มงวดตลอดห่วงโซ่อุปทานครับ
มาต่อกันที่ข่าวต่อมาค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามการดำเนินงาน โครงการอ่างเก็บน้ำจักกา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลแม่ลาน อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัด มีพื้นที่ประมาณ 1,700 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรรวมกว่า 65,000 คน ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก โดยปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ลำไย ข้าว พืชไร่ กาแฟ มะม่วงน้ำดอกไม้ สมุนไพร และพืชผักพื้นบ้าน โดยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ภูเขาสูงสลับซับซ้อน และมีแหล่งน้ำสำคัญหลายแห่ง โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำห้วยจกาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นแหล่งน้ำหลักที่มีบทบาทสำคัญต่อการเกษตร และการอุปโภคบริโภคของประชาชนในหลายพื้นที่ โดยกรมชลประทานดำเนินโครงการเพื่อเพิ่มศักยภาพการกักเก็บน้ำและระบบกระจายน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งช่วยแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ
คุณผู้ฟังครับโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยจกาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรที่ประสบปัญหาความแห้งแล้งที่บ้านกองวะอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ครับได้ทรงพระราชดำริให้กรมชลประทานนั้นพิจารณาเรื่องที่ราษฎรกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในการสร้างแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรการอุปโภคบริโภคครับสำหรับราษฎรบ้านกองวะและหมู่บ้านใกล้เคียงเนื่องจากปัญหาขาดแคลนน้ำในพื้นที่การเกษตรโดยโครงการครับสามารถกักเก็บน้ำได้สูงถึง 1.9 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเป็นเขื่อนทำนบดินยาว 590 เมตรสูง 17.5 เมตรและกว้างประมาณ 8 เมตรนะครับมีท่อส่งน้ำขนาด 1.2 เมตรและมีอาคารระบายน้ำล้นได้สูงสุด 67.3 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมีปริมาณน้ำไหลลงอ่างเฉลี่ยปีละ 2 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งมีพื้นที่ได้รับประโยชน์มากกว่า 1,000 ไร่ประชากรได้รับประโยชน์มากกว่า 879 ครัวเรือนครับ
สำหรับข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์ค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในพื้นที่ตำบลช้างซ้าย อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดภัยพิบัติซ้ำซาก เนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและเป็นแอ่งกระทะ อีกทั้งยังได้รับผลกระทบจากการดำเนินโครงการบรรเทาอุทกภัย เมืองนครศรีธรรมราชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยโครงการดังกล่าวได้อยู่ระหว่างการดำเนินงานขุดคลองระบายน้ำสายใหม่จำนวน 3 สาย ความยาวรวม 18.64 กิโลเมตร พร้อมก่อสร้างดันคลองสูง 2-3 เมตร ซึ่งระหว่างการดำเนินงานก่อสร้างได้เกิดผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่ โดยปัญหาที่พบก็คือ เมื่อถึงฤดูฝนจะมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ เนื่องจากทางระบายน้ำของโครงการไม่เพียงพอ และมีวัชพืชอุดตันทางน้ำ ทำให้ไม่สามารถระบายน้ำลงคลองได้อย่างทันท่วงที ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อพื้นที่ที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทางการเกษตร อีกทั้งความสูงของคันคลองและความลาดชันบริเวณพื้นที่ก่อสร้าง ทำให้ประชาชนเกิดความยากลำบากในการสัญจร และการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรค่ะ
สำหรับการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานครับได้เพิ่มขนาดท่อระบายน้ำลอกคูคลองและกำจัดวัชพืชครับเพื่อช่วยเร่งการระบายน้ำออกจากพื้นที่ให้ดีขึ้นนอกจากนี้ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินมาตรการและดำเนินการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนและเกษตรกรอย่างเร่งด่วนนะครับพร้อมร่วมกันพิจารณาหาแนวทางแก้ไขร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเร็วที่สุดเพื่อลดผลกระทบกับประชาชนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ครับ
ทั้งนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชมีพื้นที่การเกษตรประมาณ 4.1 ล้านไร่ และมีประชากรประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้แก่การทำสวนยางพารา ปาล์มน้ำมัน ทำนา ทำไร่ ทำสวนผลไม้ การประมง และการเลี้ยงสัตว์ นอกจากนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชยังมีโครงการที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 และพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ปี 2521 จนถึงปัจจุบันกว่า 80 โครงการ รวมถึงโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งหากโครงการสร้างแล้วเสร็จจะช่วยบรรเทาอุทกภัยในเขตเมืองนครศรีธรรมราชประชาชนได้รับประโยชน์กว่า 32,000 ครัวเรือน และสามารถลดพื้นที่น้ำท่วมได้ประมาณ90%นอกจากนี้ยังสามารถกักเก็บน้ำต้นทุนเพื่อกิจกรรมการใช้น้ำในช่วงหน้าแล้งได้ประมาณ 5.5 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งปัจจุบันโครงการดังกล่าวดำเนินการก่อสร้างไปแล้วประมาณ 52% และคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2571 และทั้งหมดนี้คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่พบกันในช่วงหน้าเกษตรอินไซต์สักครู่เดียวค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาทั้งระบบแบบยั่งยืน มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน
พี่ลงทำอะไรอ่ะ
ทำนา
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
อ๋อเล่นลูกอ่ะ
พี่รงมีวิธีทำนาที่ต่างไปจากเดิม พี่ปุ๊เองก็เช่นกัน เลี้ยงกุ้งให้ได้ราคาดีต้องรู้จักวิเคราะห์น้ำ ส่วนน้าชำแกเลี้ยงไก่ด้วยวิธีใหม่ ไม่ปล่อยตามมีตามเกิด จนไก่ของแกเป็นที่ยอมรับ เพื่อเป็นผู้นำด้านการเกษตร เกษตรกรไทยต้องมุ่งสู่การผลิตด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็น Smart Farmer โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ตูมตามเข้าสอบพร้อมโพย มาโนชชูใจ วิไลไพศาลเห็น แต่ นิ่ง เงียบ เฉย ถ้าเรามีผู้กล้าล่ะ
ครูครับ ตูมตามโกงข้อสอบครับ
คนที่ไม่ยอมเห็นการโกงก็จะเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ขี้โกง
เพิ่มขึ้น
นิสัยอะ
เพิ่มขึ้น
แบบเนี้ย
ครูไม่ยอม
ไม่ยอม ไม่ทน ไม่เฉย รวมพลังคนไทย ไม่โกง
กลับมาต่อกันในช่วงของเกษตรอินไซต์ครับคุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้จัดงานมหกรรม THAI DEEP SOUTH CONNECT ของดีพื้นที่วิถีพื้นถิ่นชายแดนใต้ครั้งที่ 2 ณ จังหวัดนราธิวาสครับซึ่งเป็นการเปิดพื้นที่ให้กับวิสาหกิจชุมชนผู้ประกอบการรายย่อยและกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนนะครับซึ่งได้แก่จังหวัดสตูลสงขลาปัตตานีนราธิวาสและจังหวัดยะลาครับได้นำผลผลิตและผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้นมาจำหน่ายเพื่อช่วยลดต้นทุนเพิ่มรายได้และสร้างโอกาสในการเข้าถึงผู้บริโภคได้มากยิ่งขึ้นครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังจากท่านอามินมะยูโซะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมๆกันครับ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามหกรรมไทย Deep South Connect ก็เป็น กิจกรรมที่ดีมากนะครับ โดยเฉพาะในห่วงที่ในพื้นที่เองเนี่ยเวลาเกิดเหตุที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ ความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยว ความเชื่อมั่นของคนในพื้นที่เอง หรือแม้แต่ความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศไทยเราเองก็ ต้องยอมรับว่าเราเสียความเชื่อมั่นไปมากนะครับ ก็ ในส่วนของผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทางสอบต.ที่ให้ความสำคัญจัดงานนี้ขึ้นมาให้โอกาสผู้ประกอบการได้เข้ามาขายของในพื้นที่นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าสินค้าที่พี่น้องเอามาขายเนี่ยบางที่ก็เราไม่สามารถเห็นได้ทั่วไปในตลาดนะครับ เนื่องจากไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม OTOP เองนะครับ ก็ที่เราทราบกันดีว่าเจอปัญหาก็คือผลิตสินค้าออกมาแต่ไม่มีที่ขาย นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางสบต.นะครับ ก็อยากจะให้มีกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปนะครับ โดยเฉพาะหลังจากนี้ก็จะมีอีก 3 ครั้งในปีงบประมาณ 68 นะครับ ก็อยากในส่วนของปีหน้าก็อยากให้มีต่อนะครับ ก็กระจายรายได้สู่ ธุรกิจ SME ฐานรากจริงๆ ตอนนี้ในส่วนของกระทรวงเกษตรนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสได้คุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยท่านไปประเทศจีนมานะครับ ไปงานไทเฟกนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็มีโอกาสได้คุยกับท่านบอกว่า อยากจะให้มีทูตเกษตรนะครับ ให้ไปอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย นะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถ มีทูตอยู่ที่ประเทศซาอุเนี่ยก็เปิดโอกาสเปิดช่องทางให้สินค้าโอท็อปนะครับ โดยเฉพาะสินค้าโอท็อปที่มีตราฮาลาลนะครับ มีโอกาสจะไปเปิดช่องทางการขายที่นู่น ก็คือเบื้องต้นอาจจะมีการจัด Exhibition ที่นู่นนะครับ เอาสินค้าไทยฮาลาลอาจจะไปจัดสัก 5 วัน 10 วันครับผม
คุณผู้ฟังครับสำหรับการจัดงานมหกรรมในครั้งนี้นะครับนับได้ว่าเป็นกิจกรรมสำคัญที่ต้องการจะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจและกระจายรายได้สู่ฐานรากครับรวมทั้งเป็นเวทีที่รวบรวมความงดงามทางวัฒนธรรมวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นครับซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการขยายตลาดสินค้าเกษตรทั้งในและต่างประเทศรวมไปถึงการเชื่อมโยงสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ต่างๆเข้ากับภาคการท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับกลับมาต่อช่วงหน้ากับสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไป
จากหยดน้ำหยดเล็กๆรวมเป็นสายน้ำแห่งชีวิต ให้ผลผลิต ให้ความสุขสันต์ให้ประโยชน์กับแผ่นดินให้ทำกินได้ทุกวันมาช่วยกันรักษาและดูแล
ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
หลังสงครามโลกครั้งที่สองประชาคมโลกได้ยอมรับและตระหนักถึงคำว่าสิทธิมนุษยชนอย่างเป็นทางการ โดยสหประชาชาติได้ร่วมกันรับรองปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน อันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งหมายของมวลมนุษยชาติที่ต้องการร่วมสร้างความเสมอภาคไม่เลือกปฏิบัติเพื่อให้ทุกคนในฐานะมนุษย์เช่นเดียวกันได้รับการเคารพในสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิมนุษยชนไม่ใช่เพียงสิทธิตามกฎหมายที่ได้รับการรับรองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและสนธิสัญญาระหว่างประเทศเท่านั้น แต่สิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิธรรมชาติที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด สิทธิมนุษยชนจึงมีความสำคัญกับทุกคน ซึ่งรัฐและตัวเรามีหน้าที่ต้องพิทักษ์รักษาสิทธินี้ไว้รวมทั้งเคารพในสิทธิของผู้อื่น หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่านิ่งดูดายร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติสายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงสารพันสาระค่ะ ปุ๋ยเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญต่อการผลิตทางการเกษตร ในการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน และเสริมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช โดยเฉพาะในการปลูกพืชตระกูลถั่ว การใช้ปุ๋ยชีวภาพที่ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโต และการปรับปรุงคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ ถือว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตจากการใช้ปุ๋ยเคมีแล้ว ยังช่วยในการฟื้นฟูปรับปรุงสภาพและเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินได้อีกด้วยค่ะ วันนี้ทางรายการของเราขอนำเสนอการใช้ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมเพิ่มผลผลิตให้กับพืชตระกูลถั่วมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ
คุณผู้ฟังครับเชื้อไรโซเบียมนะครับถือว่าเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในดินมีความสามารถในการสร้างปมบริเวณรากและลำต้นของพืชตระกูลถั่วนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วลิสงหรือปอเทืองนะครับโดยจะร่วมอยู่อาศัยกับพืชในลักษณะของการพึ่งพาอาศัยกันครับซึ่งเชื้อไรโซเบียมนะครับจะช่วยตรึงไนโตรเจนจากอากาศโดยอาศัยเอนไซม์ไนโตรจีเนสครับเปลี่ยนไนโตรเจนในอากาศให้กลายเป็นสารประกอบไนโตรเจนในรูปแบบที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ครับการใช้ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมร่วมกับการปลูกพืชตระกูลถั่วครับจึงเป็นวิธีช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชเพื่อเพิ่มปริมาณไนโตรเจนในต้นถั่วช่วยให้ผลผลิตนั้นมีคุณภาพที่ดีขึ้นครับและนอกจากนี้ครับปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมยังมีบทบาทสำคัญต่อระบบการเกษตรยั่งยืนครับเนื่องจากสารประกอบไนโตรเจนที่สะสมอยู่ในต้นถั่วครับจะถูกปลดปล่อยกลับลงสู่ดินหลังจากการไถกลบย่อยสลายนะครับทำให้ดินนั้นมีความอุดมสมบูรณ์และเหมาะสมแก่การปลูกพืชชนิดอื่นๆต่อไปครับ
ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมมีทั้ง 4 ชนิดคือปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมสำหรับถั่วเหลือง ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมสำหรับถั่วเขียว ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมสำหรับถั่วลิสง และปุ๋ยชีวภาพไรโซ เบียมสำหรับปอเทืองค่ะ โดยเกษตรกรควรเลือกใช้ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมให้ตรงกับชนิดของถั่วที่ระบุไว้บนถุงผลิตภัณฑ์เท่านั้นค่ะสำหรับการใช้ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมร่วมกับพืชตระกูลถั่วแต่ละชนิดจะมีอัตราส่วนการใช้ที่แตกต่างกันอย่างเช่นปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมสำหรับถั่วเหลือง1ถุง200กรัมสามารถใช้คลุกเมล็ดถั่วเหลือง 10-12 กิโลกรัมปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมสำหรับถั่วเขียว1ถุง200กรัมสามารถคลุกเมล็ดถั่วเขียว 3-5 กิโลกรัมปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมสำหรับถั่วลิสง1ถุง200กรัมสามารถคลุกเมล็ดถั่วลิสง 10-15 กิโลกรัมและปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมสำหรับปอเทือง1ถุง200กรัมสามารถคลุกเมล็ดปอเทือง2กิโลกรัมค่ะ
สำหรับการใช้ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมให้เกิดประโยชน์นั้นนะครับจะต้องทำให้เชื้ออยู่ใกล้เมล็ดมากที่สุดครับเพื่อให้รากอ่อนนั้นสามารถสัมผัสเชื้อและเข้าสู่รากได้ทันทีวิธีการใช้ทั่วไปมีด้วยกัน2วิธีครับคือการคลุกเชื้อไรโซเบียมกับเมล็ดพันธุ์และการใส่เชื้อไรโซเบียมลงไปในดินโดยตรงนะครับโดยวิธีการแรกการคลุกเชื้อไรโซเบียมกับเมล็ดพันธุ์นั้นเป็นวิธีที่สะดวกและค่อนข้างที่จะได้ผลดีนะครับซึ่งวิธีนี้จะต้องอาศัยสารช่วยยึดเกาะครับอย่างเช่นน้ำมันพืชหรือน้ำเชื่อมเพื่อช่วยให้เชื้อติดเมล็ดพันธุ์ได้ดียิ่งขึ้นครับซึ่งสารดังกล่าวนั้นจะไม่เป็นพิษต่อไรโซเบียมและที่สำคัญยังเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายครับสำหรับขั้นตอนการคลุกเชื้อนะครับให้ใช้น้ำมันพืชหรือน้ำเชื่อมประมาณ 30-50 มิลลิลิตรนะครับผสมกับน้ำเปล่าให้ได้ประมาณ 300 มิลลิลิตรนำมาเทคลุกเคล้ากับเมล็ดพันธุ์ที่เตรียมไว้นะครับโดยคลุกเบาๆให้ผิวเมล็ดเปียกชื้นพอประมาณครับจากนั้นให้นำปุ๋ยชีวภาพเชื้อไรโซเบียมมาโรยลงบนเมล็ดพันธุ์และคลุกเคล้าให้ทั่วถึงอย่างเบามือนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายสำหรับเมล็ดที่คลุกเชื้อแล้วนะครับควรที่จะนำไปปลูกทันทีหรือควรเก็บไว้ในที่ร่มขณะเตรียมรอปลูกนะครับทั้งนี้ควรเลือกปลูกในช่วงดินที่มีความชื้นเพียงพอนะครับเพื่อให้เชื้อนั้นสามารถเข้าสู่รากและเริ่มสร้างปมได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
อีกหนึ่งวิธีในการใช้ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมนั่นก็คือการใส่เชื้อลงไปในดินโดยตรง ซึ่งมีหลักการเช่นเดียวกับการคลุกเชื้อกับเมล็ดพันธุ์ คือต้องทำให้เชื้อไรโซเบียมอยู่ใกล้เมล็ดมากที่สุด เพื่อให้รากอ่อนของพืชสามารถรับเชื้อได้ทันทีที่เริ่มงอก ซึ่งวิธีการนี้สามารถทำได้โดยการใส่เชื้อไรโซเบียมลงไปในหลุมปลูกก่อน แล้วจึงหยอดเมล็ดพันธุ์ตามลงไป หรืออาจหยอดเมล็ดก่อนแล้วค่อยใส่เชื้อตามทีหลังก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ ดังนั้นการใส่เชื้อไรโซเบียมลงในดินโดยตรงก็ถือว่าเป็นวิธีการปลูกพืชตระกูลถั่วที่มีประสิทธิภาพค่ะและยังสามารถช่วยลดความเสียหายของเมล็ดพันธุ์ได้เป็นอย่างดีนะคะ
ครับและสำหรับข้อควรระวังในการใช้ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมนะครับควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมที่ยังไม่หมดอายุนะครับซึ่งจะมีระบุอยู่บนถุงผลิตภัณฑ์ส่วนวิธีการเก็บรักษาควรเก็บไว้ในที่เย็นหรืออุณหภูมิระหว่าง 20-30 องศาเซลเซียสนะครับจะสามารถเก็บไว้ได้นานประมาณ 6 เดือนแต่ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นที่อุณหภูมิประมาณ 4 องศาเซลเซียสจะสามารถอยู่ได้นานถึง 1 ปีครับแต่สิ่งที่ควรระวังนะครับคือไม่ควรวางถุงเชื้อไรโซเบียมตากแดดเนื่องจากเชื้อจะถูกทำลายโดยความร้อนได้ง่ายนะครับและเมื่อเปิดถุงแล้วควรใช้เชื้อให้หมดหากใช้ไม่หมดควรปิดปากถุงให้สนิทและเก็บไว้ในที่เย็นนะครับเนื่องจากตัวเชื้อไรโซเบียมครับจะเกิดการเสื่อมคุณภาพได้ง่ายเมื่อมีการเปิดปากถุงทิ้งไว้ครับ
และนี่ก็คือการใช้ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมที่มีประสิทธิภาพ นอกจากจะช่วยลดต้นทุนการผลิตการใช้ปุ๋ยเคมีแล้ว ยังเป็นวิธีการปรับปรุงผลผลิตและคุณภาพของเมล็ดถั่วให้สูงขึ้น ซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ปลูกพืชตระกูลถั่วที่จะใช้บริโภคไว้เป็นอาหารค่ะ หรือใช้เป็นปุ๋ยพืชสดได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับเกษตรกรที่สนใจต้องการใช้ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมก็สามารถติดต่อซื้อปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมได้ที่กองวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรกรมวิชาการเกษตรหรือสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านค่ะและทั้งหมดนี้คือเนื้อหาสาระดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ครับและถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่ต้องการจะแนะนำสาระดีๆหรือต้องการที่จะติชมรายการนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 022812505 หรือจะติดต่อผ่านอีเมลครับ moacpr@gmail.com นะครับและนอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ผ่านทางเว็บไซต์ครับ www.moac.go.th ครับ
วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคนมาโดยตลอดค่ะพบกันใหม่ทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ